อืมอืม
คือดาวราศีมังกรเป็นดาวเสาร์
ครับ
ดาวการเงินคนราศีมังกรเป็นดาวราหูร้อยปีอ่ะจะเป็นอุดทั้งคู่ครั้งหนึ่งอ่ะปีนี้ก็คือปีแจ้งเกิด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเฮงแน่นอนแต่บังเอิญเนี่ยของคุณเนี่ยมีดาวตั้งรับเป็นดาวเสาร์อยู่ที่ราศีพิจิก
ครับ ครับ
นั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เสาเนปจูนกับมฤตยูมันทำมุมกันเนี่ยก็เลยป่วย
อืม
ครับ
เออสุขภาพไม่ดีก็ระวังหน่อยละกัน
ครับ
ครับ
นะฮะใกล้หมอใกล้ยานิดนึง
อ่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อย่ากินอาหารที่ผิดสำแดงหรือว่าอาหารที่ไม่ไม่ไม่ร้อนนะฮะ
อ่าฮะ
ครับครับ
ครับ
ชัดเจนชัดเจน
แต่เรื่องรวยนะรวยแน่นอน
รวยอยู่แล้วคนนี้นะเป็นแฟนประจำของเราขอบคุณนะเช้ายังตื่นมาปกติตื่นกี่โมงพี่
ครับ
ผมดูประจำอาจารย์
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
รายรายการดีด้วยสาระเยอะเลย
อ่าขอบคุณครับพี่วางสายวางสายพอแล้วนะ
โอเคครับ
โอเคการเงินก็ดีนะครับจะดีครับอาจารย์
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากกดไลค์มา
เอากดไลค์หนึ่งล้านครั้ง
อ่ะ
แล้วชีวิตจะได้สุขสบายมีมีความสุข
ครับผม เอาละครับสักหนึ่ง เอส เอ็ม เอส จากหนองคายแล้วกันอาจารย์
ครับครับครับ
คุณจิรัชยาครับผมเกิดวันอังคารที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ
ครับ
ปีมะเมียครับ
ครับ
เกิดประมาณตีสองครึ่งหนองคายสองเรื่องราวครับ
ครับ ครับ
งานกับโชคลาภครับอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตั้งตั้งดวงก่อน
แม่นะฮะ เวลาชั่วโมงนี้มันตอบ เอส เอ็ม เอส ได้น้อยนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีการ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาด่าแล้วว่าไม่ค่อยตอบ ยอดมันก็เลยร่วง เออเราต้องคุยกับผู้ใหญ่เลยนะจริงๆนะมันจะต้องมาเจียดเวลาใหม่นะเพิ่มอีกสักสิบนาทีในการตอบ เอส เอ็ม เอส แล้วก็รับสายสด
อ๋อ
เพราะว่าอยู่ดีเราจะมาถึงเวลามาตอบ เอส เอ็ม เอส เลยมันก็เป็นไปไม่ได้อาจารย์
อ่าอ่า
มันต้องให้ความรู้ให้ข่าวสารไง
ใช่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 
เออคนถึงจะติดเราแม้ว่าเรามันจะมีแบบว่าช่องส่งช่องสามช่องเจ็ดที่เขามีเรตติ้งนะก็ยังมีคนดูเราอยู่เอออย่างน้อยเราเรตติ้งน้อยแต่เรายังมีคนเราอยู่ดูอยู่อย่างน้อยสักสิบเพิ่มมาสักสิบนาทีก็ยังดีนะ
จ้า จ้า จ้า
เพราะบางทีก็มีเรตนั่นเรตนี่เข้าช้าบ้างก็เอามาให้เรา เราเป๊ะ
<laughs> ครับครับ
เอออ่ะอาจารย์ดวงนี้เป็นไงหนองคาย
ครับ
<laughs> เอาซะยาวใช่
ผูกดวงเสร็จแล้วเป็นคนเกิดคืนวันจันทร์รุ่งเช้าเป็นวันอังคาร
อืม
ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสองปีมะเมีย
ครับ
นะครับ นั้นแล้วเนี่ยก็จะมีข้อเสียอยู่สองสามข้อที่ว่าเขาอะเกิดวันจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นกาลกินีประจำวันเกิด
อืม อื
นะฮะ
ม
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณเกิด ราศีตุลพอดี
อือฮึ
นะพอคุณเกิดราศีตุลพอดีเนี่ยคุณมีมฤตยูกุมลัคนาในตอนเกิดนะฮะพอมีมฤตยูกุมลัคนาในตอนเกิดเนี่ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เสามันทับลัค
อือฮึ
พอเสาทับลัคเนี่ยนะฮะ มันก็เลยจะมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในตัวคุณนะครับ ที่ว่าบางครั้งเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อือฮึ อืม
อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
เหมือนกับว่าถ้ามีงานทำหรือมีอะไรเนี่ยก็อยากที่จะย้ายบริษัท
อืม
นะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะย้ายนะครับแต่ตัวเราเองเนี่ยนะฮะมีดาวกาลกินีอยู่ในภพการเงิน
ครับ อ่าฮะ
ก็จะเป็นเรื่องของคนที่เก็บเงินไม่อยู่
อืมอืม
นะฮะแต่ถ้าคนคนนี้เนี่ยแก้ดาวซะ
ครับ
ก็คือมีอาชีพเป็นหมอเป็นพยาบาล
อือฮึ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังพอไหว
อือฮึอือฮึ
นะพอไหวทำทำงานเบื้องหลังอ่ะทำงานเบื้องหลังจะดี
ครับผม อ่ะ ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดาวเสียมันก็คือในเรื่องของเงินเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเรื่องที่สองเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของคู่ครอง
อือฮึ
นะคู่ครองเนี่ย มันก็จะมีปัญหาด้วย
ครับ
นะฮะมันก็เขาเรียกว่าดาวคู่ไม่ค่อยแข็งแรง
อ่ะชัดเจนนะครับผมนะขอบพระคุณมาก
นะครับ ปีอ่าปีปีใหม่นี้เนี่ยก็คือไหว้ไหว้เสาราหูเออไหว้เสาราหูแล้วแล้วชะตาจะดีขึ้นนะครับครับ
อ่าครับผม ชัดเจน นะครับชัดเจนนะก็
นะ
เอส เอ็ม เอส เยอะเลยนะฮะยังได้ไหมครับไม่ได้แล้วนะครับนะครับอย่างที่บอกนะครับใครที่สนใจเรื่องดวงวิชัยสงครามนะครับโทรหาน้องแหม่มได้เลยนะครับไม่ต้องคุยเยอะคุณผู้ชมฟังเราให้ชัดเจนแล้วก็ช่วงนี้คนมันโทรเยอะเดี๋ยวน้องแหม่มก็โทรกลับบางทีถามเยอะเข้าใจนะครับแต่ว่าทีนี้นะครับลองกล้องมาที่นี่นิดนึงฮะเราขอแนะนำกูรูนะครับต้องบอกว่ารายการ
ครับ อ่า อ่าอ่าจ้า
The Secret ของเรานะครับเจ็ดวัน Secret เซเว่น Day ของเรามีสิบกูรูด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พานุวัฒน์อาจารย์สุวิมลพันธ์วิชาติกุลนะครับอาจารย์เจนยานทิพย์นะครับอาจารย์กิติแอสโตอาจารย์เลิกวรจิตนะครับอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะครับอาจารย์ธนูเซียมซีพุทธหมอกิจคอนเฟิร์มแล้วก็อาจารย์ยักษ์สะพานเดินเรือนะครับคือสิบกูรู
อืม
ที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาตั้งแต่เสาร์หน้าเป็นต้นไป
จ้า ครับ
นะครับก็จะเป็นอาจารย์กิตินะครับชั่วโมงครึ่งเพราะว่ามันมีเรื่องราวของดวงวิชัยสงครามต้องพูดกัน
ได้ได้ ครับ
นะครับแล้วก็เช้าๆนะครับเรามาอัปเดตข่าวสาร
ครับ อืม
นะครับหน้าหนังสือพิมพ์เราก็จะอ่านให้ฟังสักข่าวสองข่าว
ครับ จ้า
แล้วก็มาผูกกับโหราศาสตร์ว่ามันเป็นอย่างไรคุณผู้ชมจะได้ตีข่าวให้แตก
อืม ครับ อืม
บางทีเราไปดูอ่านอ่านเยอะบางทีถ้าไม่เข้าใจข่าวมันอาจทำให้ความหมายมันเปลี่ยนได้
ครับ
อ่ะวันนี้เวลาหมดครับการดูดวงกันเป็นนักโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>